สวัสดีเจ้า ดิฉันชื่อนางชินิพรตาจันวงศ์มาจาก เป็นตัวแทนของวัดห้วยมะเกลือ ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง วันนี้ มาอบรม ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางณที่นี้มีได้ความรู้ ในเรื่องของการ สมาธิ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นคนที่สวดมนต์แต่ไม่ได้นั่งสมาธิ ทำให้รู้ว่าการที่เราสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิเนี่ยทำให้รู้สึกว่าจิตใจสงบแล้วก็มันปลื้มมันเหมือนเรากับ เหมือนกับเราการทำบุญอย่างหนึ่งค่ะเราจะได้ส่วนบุญด้วยอานิสงส์ตัวนี้ด้วยแล้วก็ การอบรม ครั้งเนี้ย พระอาจารย์ทุกท่าน ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับหลายๆอย่าง ทั้งในด้าน การทำความดีมีอย่างมั่ง แต่เราก็จะเอาไปปฏิบัติของเราเองที่บ้าน ความประทับใจที่มาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางที่นี่ในวันนี้ ก็คือประทับใจทั้งพระอาจารย์ทุกรูป ประทับใจพี่เลี้ยงทุกคนประทับใจ สถานที่สะอาด ห้องน้ำ พระอาจารย์บอกว่า ห้องน้ำเราจะต้องทำความสะอาดเพื่อให้คนที่เข้าต่อจากเรา เป็นเหมือนเป็นคนแรกเสมอ แล้วหนูก็ประทับใจอาหารการกินทุกอย่างผลของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิของหนู หนูคิดว่าหนู สงบได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะบ่ถึงขั้นที่ว่า เพราะว่าถือว่าเป็นการมานั่งสมาธิ ในครั้งแรก ก็คงยังต้อง นั่งหรือว่าเอาไปปฏิบัติที่บ้านต่อนะคะเนาะ ขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยขอบคุณพระอาจารย์ทุกท่านที่สั่งสอน ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนหนูขอเชิญชวน ถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมเชิญได้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางขอบคุณเจ้า